ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ครับผมนะครับ อ่ามี YouTube ใหม่นะครับ มาขอแนะนำขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ชื่อว่าเลาะริมชิมทางนะครับ ซึ่งว่าเราจะพาไปไหนพาทำอะไรนะครับ ซึ่งนะครับผมนะครับณัฐพงษ์หงสาสุขนะครับ ก็ชอบไปเล่นไปเที่ยวไปกินนะครับ ก็เลยคิด moment ขึ้นมาว่าเออน่าจะทำช่อง YouTube ดู เผื่อจะได้ให้เพื่อนๆได้ติดตาม เพื่อนๆได้ลองรู้จักนะครับ ว่าตัวตนของผมเป็นยังไงนะครับ เห็นและเห็นเพื่อนๆทำเห็นของคนอื่นทำแล้วรู้สึกมีความสุขได้ดู ได้ดูเรื่องราวของคนอื่น และทีนี้อยากเสนอนำเสนอเรื่องราวของตัวเองบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนนะครับโปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ ติดตามฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
ฝากกดกระดิ่งฝาก Subscribe นะ
อ่าฝาก
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งนะครับติ้ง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 แล้วก็ติดตามแล้วก็
กดติดตาม
subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวช่องใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ